สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปบันดาคลิปนี้เราก็จะมาส่องความคิดความรู้สึก คนรักเก่าความสัมพันธ์เก่า เขาคิดแล้วก็รู้สึกกับเราอย่างไร นะเขาอยากบอกอะไรเขาอยากเล่าอะไรให้เราฟังหรือเปล่านะไม่รู้เก่าแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตา ด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์นะคะ มีเพื่อนๆท่านสมาชิกส่งคอมเมนต์นะคะเข้ามาบอกว่า แม่หมอเอ่อทำไมไม่ทำ หัวข้อเกี่ยวกับความคิดความรู้สึกของคนรักคู่รักบ้างนะคะเออจะเป็นหัวข้อที่แบบ เอ่ออ่านความรู้สึกอะไรเงี้ยนะคะแม่หมอก็อ่านความรู้สึก มันจะมาในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่เป็นมือที่สามซะส่วนใหญ่นะคะตามหน้าไพ่ตามพลังงาน นะคะด้วย ความรักความรู้สึกความสัมพันธ์แบบคนโสดหนุ่มโสด นะคะไม่ค่อยจะมีก็เลยไม่ค่อยได้ทำ นะคะก็ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวหน้าไพ่ออกมาเป็นคู่รักคนรักเก่าสามีเก่าอีกแล้วนะคะไปมีมือที่สามอีกแล้วไม่พ้นเรื่องนี้ก็เลยไม่ได้เน้นในเรื่องของความรู้สึกแบบหนุ่มสาวนะคะต้องขออภัยขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าหัวข้อนี้จะออกมาในรูปแบบไหนนะคะเป็นสาวโสดหนุ่มโสดหรือว่าคนคุยเก่าหรือเปล่านะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่นริบ้าราศีตุลธาตุลม Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ Moon ราศีมีนราศีกรกฎ Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟ Sun คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ Capricorn ราศีมังกรธาตุดิน Mercury คนเกิดวันพุธธาตุน้ำ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส โอ้ยไม่ใช่ Earth ธาตุดินพฤษภมังกร จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามีเจ็ด สี่ สิบสี่ เก้า สิบสาม สิบ ยี่สิบหก แล้วก็สิบแปดนะคะสำหรับไพ่ยี่สิบสี่นะคะไม่เน้นในเรื่องของลัคนาราศีเพราะเน้นในเรื่องของพลังงาน ใช้จิตสัมผัสแล้วก็นะจิตวิญญาณในการอ่านไพ่นะคะส่วนแบบโหราศาสตร์นะก็อาจจะเน้นลัคนาราศีส่วนใหญ่นะคะใครชอบใครสนใจรูปแบบไหนในการทำนายดวงชะตาก็สามารถทักลิงก์ทักไลน์มาจองคิวตรวจดวงชะตาได้นะคะแต่รู้สึกว่าไพ่ยิปซีจะครอบคลุมพลังงานมากกว่า นะคะโหราศาสตร์จะไม่ไม่สามารถที่อ่านความรู้สึกนะคะชัดเจนได้หรือว่าเดาความคิดเดาพฤติกรรมของฝ่ายตรงข้ามปัจจุบันไม่ค่อยจะชัดเจนสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนรักเก่า เขาคิดและก็รู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ เขาอยากบอกอะไรกับเรา มาดูซิว่าคนรักเก่าคุณและเขามีความสัมพันธ์กันอย่างไร สถานะเป็นอย่างไรเก่าแบบไหนนะคะ เราจะต้องมาดูก่อนว่าเออเผื่อเรามีหลายเก่าอะเนาะ บางคนท่านมีมีเก่าหลายเก่านะคะ เก่าแบบสามีเก่า เก่าแบบคนคุยเก่าก็ได้นะคะ เอ่อ เอาตามพลังงานนะคะ เหมือนเซนส์จะเริ่มมาอีกแล้ว ถ้าแบบเซนส์ เซนส์หายจะเป็น เป็นแบบรูปแบบที่ อ่านไพ่เร็วๆรัวๆ แต่ถ้าเซนส์มาจะเจาะลึกให้นะคะ ความรักเก่านะคะ คนรักเก่า ความสัมพันธ์เก่า ความสัมพันธ์คุณและเขาเป็นอย่างไร สามดาบ ขอขยายก่อน ยังไม่ฟันธง สามดาบ มีสถานการณ์เรื่องราวนะคะ ที่สร้างความเจ็บปวดให้กันและกัน มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่อาจจะไปมีความรักความสัมพันธ์อื่น เลือกมือที่สาม เลือกความสัมพันธ์ที่มาทีหลัง แล้วก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้คนที่เป็นตัวจริง นะ เสียใจ ทรมาน ทุกอกทุกใจนะคะ อยู่ในห้วงของความเจ็บปวดมากๆ แต่นะคนที่ไปเลือกความสัมพันธ์อื่น นะ ไปคบกับคนอื่น ไปอยู่กับคนอื่น กลับมีความรัก และคิดถึงคนเดิมคนเก่ามาก นะคะ แม้เขาจะไปเลือกความสัมพันธ์อื่น หรือว่ามีความสัมพันธ์ไหนๆอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่ กลายเป็น เอ่อ ความสัมพันธ์ที่มั่นคงไปแล้ว เป็นความสัมพันธ์ระยะยาวไปแล้ว เป็น long long term แล้วนะคะ เออ หรือว่าแต่งงานใช้ชีวิตคู่แล้ว แต่จากที่เคยเป็นมือที่สามน่ะ มือที่สามกลายเป็นตัวจริงไปแล้ว และไอ้ตัวจริงก็กลายไปเป็นมือที่สามสลับกัน แล้วคิดจะทำยังไง นะคะ ไอ้คนที่ไปเลือกความสัมพันธ์ใหม่ ให้มันเป็นตัวจริงปัจจุบันเนี่ย ก็อยู่กับมือที่สาม อยู่กับคนที่เลือกเนี่ยไม่ได้ ไม่มีความสุขจึงเกิดเจ็ดดาบเกิดขึ้น นะคะ ก็อยากจะกลับมาหาคนเก่า และไอ้คนเก่ากลายเป็นเป็นมือที่สามไปแล้วอะทำไง คนเก่าก็เป็นเนื้อคู่นะเนี่ยนะคะ The Wheel of Fortune คนเก่าเป็นเนื้อคู่ เป็นคนทางไกล เป็นคนที่มีระยะทางห่างไกลกันไปแล้วนะคะ ก็ เอ่อ สมควรไหม สมน้ำหน้าไหม <laughs> นะคะ ที่แบบอยู่ดีๆก็ไปเลือกมือที่สาม พออยู่กับมือที่สามไม่มีความสุข ก็อยากจะกลับมาหาคนเก่าได้ยังไง ไอ้คนเก่ามันไปไหนถึงไหนแล้วนะ ซึ่งคุณเป็นความสัมพันธ์เป็นคนเก่าที่ไปไหนต่อไหนแล้ว หรือว่าอาจจะเลือกที่จะมีชีวิตที่โสด มีความสุขไม่ได้สนใจไอ้คนเนี้ยนะคะ ก็ทิ้งไปตั้งนานนมนะคะ ความรู้สึกตรงนั้นมันไม่ได้มีแล้ว นะคะ แล้วก็ปล่อยให้คุณนะสามารถที่จะใช้ชีวิตเองได้อย่างมีความสุขนะ สนุกสนานนะคะ คือเรียกได้ว่าเหมือนปรับสภาพได้อะนะคะ กลับมาเป็นคนปกติ กลับมาเป็นคนที่มีความสุขได้ อยู่กับตัวเองได้นะคะ แล้วก็ยังมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่แบบทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะ มีความสุขโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานแล้วก็การเงินนะคะ ส่วนความรู้สึกรัก นะคะ เออ คน คนเก่าเนี่ยนะคะ คนรักเก่าของคุณเนี่ยก็ยังลืมคุณไม่ได้นะ นะ เมื่ออยู่กับมือที่สามไม่ได้ ซึ่งกลายเป็นตัวจริงไปแล้ว แต่อยากจะกลับมาหาคุณตอนนี้คุณก็กลายเป็นมือที่สาม กลับมายังไงก่อน แล้วมือที่สามตรงเนี้ยจะยอมหรือเปล่า ไม่น่าจะยอมนะ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ตรงนี้ เมื่อคุณ ได้มีการหันหลังให้กับคนคนนี้ไปแล้วนะคะ เหมือนเรียกว่า เออ เดินออกมาเลยอะนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับ คือมันทิ้งช่วง ทิ้งระยะเวลานานพอสมควรแล้ว ฉันรอไม่ไหวแล้ว ฉันไปเริ่มต้นใหม่ ฉันไปใช้ชีวิตที่มีความสุขดีกว่า นะคะ ก็เลยเหมือนกับเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อีกคนนึงคือทำใจได้ละ อีกคนนึงคิดอยากจะวนเวียนกลับมา แล้วก็มีพลังงานของการส่อง นะคะ ส่องทั้งมือที่สามก็แอบจับตามองคนรักเก่าของคุณที่จะกลับมาหาคุณด้วยแหละนะคะ พฤติกรรมเนี่ย แล้วก็จับตามองดูคุณด้วยนะคะ ว่าคุณเนี่ยจบความสัมพันธ์กับคนรักเก่าจริงหรือเปล่า หรือว่าแอบติดต่อกัน แอบพูดคุยกันหรือเปล่าจ้า อารมณ์นี้ เพราะว่าคนรักเก่าของคุณมีการเหินห่างจากมือที่สามแล้วนะคะ แล้วตอนนี้คือเหมือนกับว่ามือที่สามอะ เรียกว่าหงุดหงิดอะนะคะ อารมณ์ที่เหมือนกับจะต้องฟาดงวงฟาดงา ถ้าหากคนรักเก่าของคุณติดต่อมาหาคุณ นี่คือสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ <laughs> เข้าข้างตัวเองนะคะ แอบรักคุณข้างเดียวอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนรักเก่า เขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับเราตอนนี้เวลานี้ ขอดูความคิดความรู้สึกที่เขาคิดต่อมือที่สามก่อน ขอดูความคิดความรู้สึกนะคะของคนรักเก่าที่เขาคิด ที่เขามีต่อมือที่สามตอนนี้ปัจจุบันนี้ก่อนนะคะ อ้าว แย่แล้วสินะคะ สี่ถ้วย ไม่เอาแล้วนะคะ ทนไม่ไหวแล้ว อยู่กับมือที่สามไม่ได้แล้วนะคะ เขามีการที่แบบเหมือนมือที่สามจะดูแลเอาอกเอาใจประคบประหงม หาข้าวหาน้ำนะ ปฏิบัติพัดวีเขายังไง เขาก็ไม่ถูกชะตากับมือที่สามเลยนะคะ เรียกได้ว่าปฏิเสธแล้วอ่ะ ไม่เอาอ่ะ ไม่อยู่แล้ว ฉันจะไม่อยู่นะคะ เริ่มที่จะเครียด เริ่มที่จะห้อยหัว เริ่มที่จะคิดหาวิธีนะคะ หาหนทางที่แบบจะจบความสัมพันธ์กับมือที่สาม เออ หรือว่านะจะแต่งเรื่องแต่งราว ทะเลาะกันกับมือที่สามดีเนาะ อารมณ์นี้เลย เพราะว่าเขาแบบ คือเหม็นขิวมือที่สามมากเลยนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้คนรักของคุณเนี่ยนะคะ เหมือนชวนมือที่สามทะเลาะบ่อยมาก มีปากมีเสียงกันบ่อยมาก เรื่องความเจ้าชู้ของเขาเนี่ยแหละ ก็ไม่รู้ว่าเขาเจ้าชู้จริงหรือเปล่านะ แต่เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบทำให้มือที่สามชวนทะเลาะอยู่เรื่อยเลยนะคะ คือมีปากมีเสียงกับ เอ่อ ความสัมพันธ์อื่นนะ ป้าข้างบ้านบ้างแหละ เออ หรือว่าสาวๆอ้อๆหนุ่มๆนะคะ มารุมล้อมรุมจีบเนี่ย เนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนรักของคุณ ความเจ้าชู้ ความไม่รู้จักพอนะ ความที่แบบขี้เล่นนะ จีบคนนั่นคุยกับคนนี้แชท อย่างโน้นอย่างนี้นะ หาเรื่องเลิกกับมือที่สาม ทุกวันทุกวันนะ แล้วก็ปฏิเสธบอกว่าฉันเปล่านะ นะคะ อารมณ์นี้เลย The World เนี่ย เป็นการที่แบบเหมือน ปฏิเสธนะคะ แต่ก็เหมือนกับว่าคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย เฮ้ย มันน่าที่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้มือที่สามทนพฤ- ทนพฤติกรรมของเขาไม่ไหวนะ เออ นะคะ เหมือน เหมือนมีความรู้สึกว่า เออ หรือว่าจะใช้วิธีนี้ดี ในการที่จะหลอกล่อให้มือที่สามเจ็บปวดเสียใจ แล้วมือที่สามจะได้ เออ จะได้ปล่อยเขาไปอารมณ์นี้นะ เขาก็จะใช้วิธีแบบความเจ้าชู้ของเขาเนี่ยแหละ ความมีเสน่ห์ของเขาเนี่ยแหละนะคะ ที่ทำให้มือที่สามทุกอกทุกใจจนทนไม่ไหว แล้วก็นะหนีหายไปจากเขา นี่คือสิ่งที่เขาคิดกับมือที่สาม เพราะว่าแผนการที่เขาจะทำกับมือที่สามก็คือการโปรยเสน่ห์ หว่านเสน่ห์ให้สาวๆหนุ่มๆ มารุมล้อมรุมจีบเขานะคะ แล้วก็ทำให้มือที่สามทุกอกทุกใจนะคะ เป็นนางผีเสื้อสมุทรที่แบบต้องเหมือนกับว่าเออพระอภัยมณีเป่าปี่นะคะ ให้ผีเสื้อสมุทรนะตรอมใจนะจมน้ำตุยไปนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน คนรักเก่านะ เขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไร กับคุณตอนนี้เวลานี้ ขอดู ปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะคะ จะแบ่งปัจจุบันไว้แล้วก็อนาคตเอาไว้อ่านทีหลัง ปัจจุบันเขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณ The Hangman เครียดเหมือนกันเนาะ นะมีอะไรที่มันแบบมันอยู่ในหัวเขาอะเยอะแยะมากมาย รวมทั้งเรื่องราวอดีตเก่าๆที่เขาเคยทำไว้กับคุณนะคะ ภาพลักษณ์ไม่ดูดีเลยนะ ภาพลักษณ์ที่แบบเขาสร้างไว้กับคุณเนี่ยคือมันทำให้เขาปวดหัวมาก ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมนะความเจ้าชู้ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือว่าการเมินเฉยนะคะ ก็ทำให้เขาเหมือนกับว่ามีความรู้สึกสับสนว่าเอ้ยนะคะ จะกลับมาเนี่ย เออจะทำยังไงดีอะนะ คุณหายโกรธหรือยังเนี่ย นะ แล้วก็มันเหมือนกับว่า เออเขาคิดถึงการที่แบบเหมือนมีความสัมพันธ์ปัจจุบันนี้ด้วย มีทั้งมือที่สามด้วย แล้วก็มีคุณในชีวิตด้วยแหละ นะคะ กับการที่จะจบกับมือที่สามแล้วกลับมาหาคุณยังไงดี นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ เขาบอกว่าเขายังรักคุณอยู่ นะคะ แต่สิ่งที่เขาเคยทำกับคุณไว้เนี่ย ถ้าแบบเขาอยากจะมาขอโทษขออภัยคุณเนี่ย เขาคิดว่าคุณคงจะไม่ให้อภัย แล้วก็ไม่ให้โอกาสเขา แล้วก็ยังมีตราบาปบางสิ่งบางอย่างที่ติดค้างอยู่ในใจคุณอยู่ด้วย เขารู้นะคะ มันไม่สามารถที่จะลบเลือนออกจากใจออกจากความคิดความรู้สึกของคุณได้หรอกนะคะ คือตอนนี้เขาสับสนเขาเครียดนะ เรื่องราววุ่นวายประดังประเดเข้ามาในชีวิตของเขามากนะคะ เออพฤติกรรมของเขาเนี่ย การกระทำของเขาเนี่ย ทำร้ายชีวิตของเขา ทำร้ายอนาคต ทำร้ายความคิดความรู้สึกนะคะ ของคุณที่มีต่อเขา จากที่คุณเคยรักเขามากเนาะนะคะ มันก็แปรเปลี่ยนไป และเขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณอีก อยากจะติดต่อ อยากจะพูดคุย อยากจะสื่อสารนะคะ ถ้าเป็นคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่า ก็อยากจะติดต่อกลับมาขอโอกาสนะคะ ขอคืนดีนะ ขออภัย ขออโหสิกรรม นะคะ แล้วก็เหมือนกับคิดถึงอนาคตข้างหน้าด้วย ถ้าแบบติดต่อพูดคุยกลับมาหาคุณเนี่ย คือมันเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่เพอร์เฟกต์ เป็นคนที่เพียบพร้อมดูดี ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วตัวของเขาเนี่ยไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรที่แบบ อ่า มีเพียง อ่า ลักษณะของคนที่ มีความเจ้าชู้นะ มีแต่ถ้วยใบเดียว ถ้วยเปล่าใบเดียว ถ้วยน้ำพริกเก่าด้วย นะคะ เก่าๆ ถ้วยตาไก่นะคะ ที่จะมาให้กับคุณนะคะ มีสิ่งเดียวเท่านั้นคือปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ที่ทำให้คุณแบบคือลืมเรื่องราวอดีตที่เขาเคยสร้างนะคะ เคยทำให้คุณแบบเจ็บปวดทุกข์ทรมานเสียใจ นะคะ มีความเป็นไปได้สำหรับคนที่แบบเป็นคนคุยเก่าอ่ะ มีโอกาสที่จะกลับคืน คืนดีกลับมาได้ แต่ถ้าเป็นภรรยาสามีเก่า ไม่น่านะ นะไม่น่าที่จะมีเปอร์เซ็นต์ของการกลับมาคืนดีได้อะนะเพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เขาไปเลือกมือที่สามแล้วไปจริงจังกับมือที่สามแต่งงานใช้ชีวิตคู่เนี่ย มันมันไม่น่าที่จะ เป็นไปได้นะคะมือที่สามไม่ยอมแต่ถ้าเป็นคนคุยเก่าเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะว่าเขาจะไม่รอนานไง นะเพราะว่าคนคนนี้เขาน่าจะเคลียร์ตัวเองไว้เรียบร้อยแล้วนะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ไปเจอคนคบคนคุยนะที่เป็นความสัมพันธ์ที่ เออเขาจริงจังกับเราแต่ถ้าแบบเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นภรรยาสามีเนี่ยเขาไม่น่ากลับมาได้แล้วนะคะ อยู่กับ <laughs> คู่เวรคู่กรรมต่อไป และคนรักเก่านะคะคนรักเก่าความสัมพันธ์เก่า เขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรกับคุณ เขายังคิดถึงวันเวลานะคะเขากับคุณเคยมีกันและกันเป็นครอบครัวเป็นภรรยาเป็นสามี หรือแม้กระทั่งใครที่แบบเหมือนความรักความสัมพันธ์ที่มีการทำธุรกิจการงานด้วยการลงทุนลงแรงนะเวลาที่เหมือนกับว่ามีปัญหาในเรื่องของการเงินแล้วคุณก็ให้ความช่วยเหลือเขาอะนะคะเพราะว่าด้วยความรักนี่แหละนะคุณก็เหมือนกับไม่ได้อิดออดอะคุณช่วยเหลือเขาเต็มที่เขายังคำนึงยังเห็นความดีในตัวของคุณเลยนะคะแต่การที่เขาตัดสินใจไปเลือกคนอื่นหรือว่าเดินหันหลังให้กับคุณไปเนี่ยเหมือนเขาจะต้องไปไปเจอวิบากกรรมไปเจอชะตากรรมชีวิตที่เหมือนกับว่าเวลาที่เขาลำบากในเรื่องของการเงินไอ้คนที่เขาเลือกเนี่ยกลับไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ ก็ลำบากเหมือนกัน ก็จนเหมือนกันนะคะใครจะมาช่วยได้นะคะประมาณที่แบบเรียกว่าเตี้ยอุ้มค่อมอะนะคะก็ไปเจอคนที่เหมือนกับมีลักษณะของการที่มือที่สามอะนะเออเป็นเป็นคนที่แบบพึ่งพาอาศัยเขาซะส่วนใหญ่ นะให้เขาเปย์ให้หรือว่าแบบหลอกกินนะหลอกให้เขาเปย์อย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วพอเขาไม่มีเงินให้นะไม่มีเงินเปย์ก็ทิ้งเขาไปนะคะเป็นเป็นเหมือนกับว่าการที่เขาอยู่กับคุณแล้วเขาสุขสบายแล้วเขามีกินมีใช้มีความสุขนะคะเจอคนดีเจอคนที่ใช่แล้วกลับเดินหันหลังให้นะคะแล้วก็ไปเลือกอะไรก็ไม่รู้นะคะท้ายที่สุดแล้วก็ไม่เหลืออะไรเลยคิดอยากจะกลับมานี่คือนะคะความคิดความรู้สึกของเขานะคะเขาเล่าเรื่องราวที่เขาไปเจอมาเนาะ ความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าของคุณนะคะ ที่มีต่อคุณ เอ่อนี่น่าจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นพลังงานของการที่ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อ ความสัมพันธ์ที่เขาไปเลือกอะนะคะ จากที่เขาเนี่ยเคยได้รับความรัก ความเอาใจใส่ดูแลจากคุณทุกอย่างเลยคุณไม่เคยปริปากบ่น คุณไม่เคยบ่นเลยคุณช่วยเหลือคุณ support ทุกสิ่งทุกอย่างนะคุณคอยอยู่เคียงข้างเขานะคะแม้ ในการที่แบบเหมือนเจอสภาวะปัญหาการงานการเงิน คุณก็ไม่เคยบ่น คุณก็ยังอยากจะอยู่กับเขาอีก ลำบากเป็นหนี้เป็นสินเดือดร้อน คุณก็ไม่เคยนะคะ โทษเขาเลย แล้วเวลาเขาไปอยู่กับมือที่สามเขาต้องเหนื่อยคนเดียวนะ ลำบาก ลำบากหาเงินคนเดียว ลำบากที่แบบเหมือนทำทุกอย่างอะ ถ้าแบบไม่มีให้มือที่สาม มือที่สามจะไปลูกเดียวเลย มือที่สามจะหนีจากเขาลูกเดียวเลย เขาก็เลยต้องหามาให้มือที่สาม แต่มาเปรียบเทียบกับคุณแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย คุณอยู่เคียงข้างเขาตลอดอะ ลำบากแค่ไหนคุณก็ยังอยากจะอยู่ แต่เขากลับกลายเป็นคนที่ทิ้งคุณไปนะ ไปคิดว่ามือที่สามจะมีทุกอย่างนะคะ โดยที่แบบเขาไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยไง คิด คิดจะเห็นแก่ตัวนะคะ แต่พอไปเลือกมือที่สามแล้ว อ้าว นะคะ เธอหลอกลวงฉันนี่หว่า นะ มือที่สามก็หวังจะมาเกาะนะคะ คนรักเก่าของคุณเหมือนกัน แต่ที่ไหนได้ ต่างคนต่างหลอกนะ ต่างคนต่างมาหลอกนะคะ หลอกกินกันและกันเนี่ยนะคะ ท้ายที่สุดแล้วก็เจอคู่เวรคู่กรรมไปในที่สุดนะคะ นะ อนาคตนะ คนรักเก่า คนรักเก่า ความสัมพันธ์เก่า เขาคิดนะ จะทำอย่างไรกับคุณอนาคตนะ อุ้ย ถ้ามีโอกาสนะ เป็นการที่แบบจะมาขอโอกาส มาขอโทษ มาขออภัยนะคะ ไม่ว่าคุณจะให้อภัยนะ หรือว่าไม่ให้อภัยก็ตาม หรือว่าคุณจะสาปแช่งเขา หรือว่าคุณจะด่าทอเขายังไงก็ตาม แต่เขาก็ต้องมา เขาบอกแบบนี้ ยังไงเขาก็ต้องมา เพราะว่ารู้สึกว่าคุณเป็นความหวังใหม่นะคะ ไม่ใช่พรรค ไม่ใช่พรรคการเมืองนะคะ คุณไม่ได้อยู่พรรคการเมืองความหวังใหม่ แต่คุณเป็นความที่แบบเป็นเดอะสตาร์ เป็นแสงสว่างนะคะ ที่แบบเปล่งประกายในชีวิตของเขาที่ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยได้รับชัยชนะ ได้รับความสำเร็จนะคะ เขาก็จะหน้ามืดหน้าด้านหน้าทนเนี่ยนะคะ มาขอโอกาสคุณนะ คุณจะด่าทอเขายังไงก็ตามแต่ แต่เขารู้สึกว่าเนี่ย เออ เขาต้องได้คุณมาแน่นอนนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้เนี่ย คือไม่เอาแหละนะคะ ไม่ได้ก็ไม่เอาใครนะ ประมาณที่แบบว่า ถ้าเป็นในเรื่องของคนโสดคนนี้นะ โสดแบบพ่อม่ายแม่ม่ายก็แล้วแต่ ถ้าเป็นคนคบคนคุยคุณนะ เออ เขาจะไม่เอาใครเลย ถ้าแบบไม่ได้คุณเนี่ย เขาจะไม่เอาใคร เขาจะอยู่คนเดียว แต่ถ้าแบบ เออ การมาของเขาเนี่ยนะคะ แล้วมาได้คุณเนี่ย เขาถึงจะเอา นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ ส่วนไอ้ความสัมพันธ์ที่แบบอยู่กับมือที่สามอยู่ เออ มือที่สามหึงหวงเขามากนะ เขาขยับเนื้อขยับตัวไม่ได้นะคะ และนะ อนาคตความรักความสัมพันธ์ดูสิ ถือสองถ้วยมาสิจ๊ะ เออ นะคะ จะรีรออะไรอยู่ เพราะว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยนะ ประมาณคนคบคนคุยเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ที่เหมือนจะติดต่อมาหาคุณ เพราะว่าเขาทนไม่ไหว อยู่คนเดียวไม่ได้นะคะ เงินในกระเป๋าก็มีไง แต่นะคะ การที่แบบจะมีเงินในกระเป๋ามีเงินในบัญชีเนี่ยก็ต้องรู้ด้วยว่าเออจะเปย์ให้ใคร ใครที่ควรค่ากับการที่จะเปย์นะคะ ส่วนไอ้ความสัมพันธ์ที่เขาไปเลือกเนี่ยรู้สึกว่าไม่ควรค่ากับการที่เขาจะเปย์ละเขาจะเปย์ให้คุณนะคะ เขาได้ The Judgment เนี่ยเป็นการตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ที่ไปต่อไม่ได้ ไม่มีความสุขนะคะ ไม่มีอนาคตนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าการที่เขาเลือกคุณเนี่ยมันน่าจะมีอนาคตมากกว่า เพราะคุณไม่ได้รักเขาหรือว่าไม่ได้หวังในเรื่องของการเงินจากเขาเลยนะ คุณน่าที่จะรักเขาจริงๆ ชอบเขาจริงๆ ถ้ามีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อเนี่ย เขาเชื่อว่าคุณกับเขาจะช่วยกัน อ่า สร้างในเรื่องของธุรกิจการงานได้ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความรู้มีความสามารถนะ คุณเป็นสาวมั่นเป็นหนุ่มมั่นเป็นคนหาเงินเก่งนะ คุณคงไม่ได้หวังในเรื่องของการเงินจากเขา ฉะนั้นนะคะ พอเหมือนกับต่างคนก็ต่างมีอาชีพการงานมาเจอกันเนี่ย มันก็ไม่ได้ลำบากอะไร มันช่วยกันสร้างได้อนาคตใหม่เนี่ย ในความคิดความรู้สึกของเขานะคะ และเขาคิดอย่างไรกับคุณอีก ห้าเหรียญ <laughs> ห้าเหรียญมันมีความรู้สึกที่เหมือนบอกกับเขาว่า คุณเนี่ยเหมือนพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วอะนะคะ เพราะว่ามันนานเกินไปไง หลังจากที่คุณกับเขาไม่ได้คบไม่ได้คุยกัน มันจบกันมานานแล้วจนคุณเนี่ยน่าที่จะไม่ได้คาดหวังความสัมพันธ์แล้วแหละ ไม่ได้อยากจะมีความรักนะคะ ไปโฟกัสในเรื่องของการงานนะ ไปสนใจในเรื่องการเงิน แล้วก็ดูแล support ตัวเองนะ ขยันทำมาหากิน จนนะชีวิตดีมีความสุขนะคะ จนเขามีความรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าจะทักข้อความมาติดต่อมาเดินทางมาเนี่ย คือมันก็ต้องเป็น เป็นงานเป็นการไหมนะ ต้องผ่านเพื่อนผ่านสังคมนะ ผ่านครอบครัว ผ่านคนรู้จักอะไรเงี้ย เป็นจริงเป็นจังอะ ไม่ใช่แบบจะคุยเล่นๆกับคุณนะ เพราะว่าเขาหวังจริงๆ หวังอนาคตนะ อนาคตที่แบบเป็นเดอะซันกับคุณอะ คือแบบถ้ามันเหนื่อยแล้วมันต้องได้คุณนะ ไปครองคู่ครองรักจนคนอื่นเขาต้องอิจฉาอารมณ์นี้ สำหรับคนโสดนะ แต่สำหรับคนที่แบบเป็นสามีคนรักคู่รักอดีตอะ รู้สึกว่าติดพันกับมือที่สามอยู่นะคะ คือเน้นย้ำมากเลยนะ เพราะว่า เอ่อ เปอร์เซ็นต์ของการที่แบบจะชัดเจนในความสัมพันธ์ที่ เอ่อ คนรักเก่านะคะ สามีเก่าที่ไปเลือกมือที่สามเนี่ย มันค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลานาน เพราะว่ามือที่สามเขาค่อนข้างที่จะดุนะ มือที่สามจริงจังนะ มือ มือที่สามค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าบังคับนะ ข่มขู่คนรักของคุณมาก แต่สำหรับคนโสด เปอร์เซ็นต์พ่อม่ายแม่ม่าย มีโอกาสเป็นไปได้สูง ที่เขาจะตัดสินใจอย่างรีบด่วนนะคะ ขี่ม้าเร็วนะคะ หรือว่านั่งจรวดมิสไซล์นะคะ ติดต่อมาหาคุณ เพราะว่าเขาจริงจัง แล้วก็ตั้งใจที่จะชัดเจนกับคุณที่จะเหมือนกับว่ามีคุณอยู่ในชีวิตอะเป็นครอบครัวสิบเหรียญนะ แม้จะเหมือนกับว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวของเขาไปอะอ่าไม่ว่าจะเปลี่ยนในเรื่องของรูปร่างหน้าตาลักษณะ หรือว่าเปลี่ยนในเรื่องของสถานะของการเริ่มต้นใหม่ หรือว่านับหนึ่งใหม่นะคะอ่าถ้าเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายเนี่ยถ้าหากเขามีความสัมพันธ์เก่ากับคนเก่าเขาก็อาจจะมีการยกทรัพย์สินเงินทองให้คนเก่าไปสักครึ่งหนึ่งหรือว่ามากกว่านั้น จนเขาต้องมาเริ่มต้นใหม่อะนะคะต้องมาหาใหม่ ต้องมาสร้างใหม่อะไรเงี้ยนะกว่าที่เขาจะมีเทียบเท่ากันกับคุณมันก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร แต่พอเหมือนกับว่าเขามีแล้วเนี่ยเขาจะติดต่อมาหาคุณทันทีเลย เพราะว่าเขาเชื่อว่าคุณคือคนที่เขาจะสร้างครอบครัวด้วย คุณคือคนที่เขาจะจริงจังแล้วก็เชื่อใจไว้ใจ แล้วก็ไม่มาหลอกลวงเขานะนี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ แม้จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะต้องเปลี่ยนไปอะนะคะเออหรือว่าไม่ได้รวยเหมือนเดิมไม่ได้มีชื่อเสียงเหมือนเดิมเขาก็ยอมนะขอเพียงแค่มีคุณอยู่ในชีวิตนะนี่คืออนาคตของคนคนรักเก่าคนคุยเก่านะคะ และนะเขาอยากบอกอะไรกับคุณเขาบอกว่าเอออดทนรอหน่อยนะถ้าแบบว่าเขามาช้าหน่อยบางคนท่านเนี่ยบอกว่าอ่าเดือนสิงหานี้เลยนะคะแต่เดือนสิงหานี้อาจจะนิ่งจะเฉยอยู่นะคะยังไม่ได้ติดต่อยังไม่ได้พูดคุยอะไรกันเลยนะคะแต่ความรู้สึกความในใจของเขามันร้อนรุ่มมากเพราะว่าราศีสิงห์เป็นราศีที่แบบ อ่า อยากได้ชัยชนะและความสำเร็จแต่นะภายนอกดูนิ่งเฉยดูสุขุมดูเยือกเย็นมากๆแต่จริงๆแล้วภายในร้อนรุ่มกัดกุ้มคิดถึงคุณมากๆนะคะขอขยายสี่ดาบสี่ดาบแล้วจะ take action เมื่อไหร่นะคะ อ่าน่าที่จะมีการพักฟื้นสุขภาพร่างกายจิตใจของเขาอ่ะเป็นการที่เหมือนกับว่าขอให้ถ้าแบบเขามีในเรื่องของ สุขภาพร่างกายจิตใจที่มันแบบทรุดโทรมเขาอยากจะเหมือนกับว่าออกกำลังกายนะคะปรับปรุงตัวเองให้ดูดีมีเสน่ห์นะคะพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่สำหรับคุณไม่ใช่แบบว่ามามาแล้วก็ง่วงนอนจะแชทจะคุยก็หายหายอะไรเงี้ยคือถ้าแบบมีงานมีการก็จะไปเคลียร์ให้มันเสร็จให้มันเรียบร้อยหรือว่าถ้าแบบมีผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเข้าหาทางผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณหรือว่าเคลียร์ในเรื่องของอ่าภาพลักษณ์ของเขาให้ดูดีหรือว่าไปบนบานศาลกล่าวขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะว่ากลับมาเนี่ยขอให้คุณให้อภัยแล้วก็ให้โอกาสเขาเพราะว่าเขาคาดหวังความสัมพันธ์ที่จะสร้างครอบครัวไปกับคุณจริงๆนะคะคลิปนี้ก็คงจะสมหวังสำหรับคนที่เป็นคนรักเก่าคนคุยเก่านะความสัมพันธ์เก่าแต่ในกรณีที่เป็นเอ่อความสัมพันธ์ที่เป็น เขาไปเลือกมือที่สามแล้วเป็นตัวจริงแล้วเนี่ยนะคะรู้สึกว่าค่อนข้างจะแปดดามนะ มืดแปดด้านนะคะ เพราะว่าเขามีความสัมพันธ์ตัวจริงไงก็ต้องมีการตัดสินใจ หรือว่าใช้ระยะเวลานานพอสมควรมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องแต่อันนี้นะคะเขาจะไม่ได้ใช้ในเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่เขาจะปรับเปลี่ยนลุคนะคะ สุขภาพร่างกายจิตใจของเขาความพร้อมการเงินการงานของเขา เพื่อที่จะมาเจอคุณนั่นเองนะคะ ก็สมรักสมรักสมหวังสมปรารถนาสำหรับคนคบคนคุยความสัมพันธ์เก่านะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ